มีรูปมุม บงสมาให้แล้วให้วัดขนาดของมุม เราจะทำการวัดขนาดของมุมโดยใช้ครึ่งวงกลมนะคะ ให้นำจุดกึ่งกลางวางให้ตรงกับ ตัวงอ จุดงอนะคะ โดยให้ ฐานทางด้านล่าง ขนานไปกับส่วนของเส้นตรงงอสอดังภาพนี้ หลังจากที่เราวางจุดกึ่งกลางให้ตรงกับจุดงอแล้วให้แขนขนานไปกับส่วนของเส้นตรงงอสอแล้ว เราก็จะทำการอ่านค่าของมุมนะคะ ไปตามแนวขนานแล้วมี0กับ180เริ่มต้นก็ต้องเริ่มจากอะไรคะ0ก็ต้องดูทางด้านในนะคะ0แล้วไป10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110นะคะก็จะได้ว่า เริ่มต้นจาก 0 ไปถึง 110 เราก็จะอ่านได้ว่ามุม บงส มีขนาด110องศา อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ